สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเดียจะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้จะมาให้นักเรียนได้รู้จักกับคำบัญชีพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะคำบัญชีพื้นฐานป.2 นะคะ จะมีทั้งหมด 1,098 คำค่ะ แต่วันนี้คุณครูแบ่งมา 20 คำค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะนักเรียน ไปกันเลยค่ะ กง กด ก้ม กระดูก กระดุก กระดิก กระถาง กระทบ กระท้อน กระทะ กระสอบ กล้า กอ ก่อ กอง ก้อน กะปิ กะเพรา กะลา ก้าง เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนลองฝึกอ่านกันนะคะ ครูให้การบ้านค่ะ ให้นักเรียนคัดคำและฝึกอ่านคำบัญชีพื้นฐานคำที่1ถึง20นะคะ ให้นักเรียนคัดคำบรรทัดละ3คำไล่ไปจนคำสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านและส่งคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะ ฝากนักเรียนทบทวนคำบัญชีพื้นฐานทั้ง 20 คำนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย